สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิดบ้านหลังใหญ่หลังทำงานได้ให้เงินภรรยาหมด คบหาดูใจกันมายาวนานถึง เจ็ด ปี โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หนุ่มธัญก็ได้จูงมือแฟนสาวยุ้ยจิรนันท์เข้าสู่ประตูวิวาห์และมีพิธีมงคลสมรสตามประเพณีไทย ซึ่งล่าสุดนั้นยุ้ยยังคงควงธัญสามีเปิดบ้านอีกหลัง ให้รายการตีท้ายครัวเข้ามาเยี่ยมชม โดยสุดยอดสามีธัญนอกจากเผยเรื่องเงินว่า ทำงานได้เงินเท่าไหร่ไม่เคยรู้ เพราะตัวโอนเข้าบัญชียุ้ยหมด โดยให้เงินยุ้ยหมดตั้งแต่เป็นแฟนแล้ว เพราะเป็นคนไม่ค่อยใช้เงิน ถ้ามีเยอะใช้หมด ยุ้ยเล่าว่ามีวันหนึ่งให้เงินเขาไปหมื่นหนึ่ง เอาไปเลี้ยงน้องหมดแถมไม่พอยุ้ยต้องโอนไปให้เพิ่ม เพราะเขาเป็นคนหน้าใหญ่ ยุ้ยไม่เคยบอกให้เขาเอาเงินให้ยุ้ย แต่เหมือนเขารู้ว่าเขาเก็บเงินไม่อยู่ คบกันก็ต้องสร้างอนาคต อยากได้บ้าน อยากได้ที่ ต้องมีเงิน ธัญยอมรับบางทีเล่นละครยังไม่ทันจบเรื่อง ได้เงินมาหมดแล้ว ชอบติดเลี้ยงคนโน้นคนนี้ ยุ้ยก็ให้เงินเป็นอาทิตย์ สองถึงสามพัน ให้ตลอด บางทีใช้ไม่หมดก็คืน จ่ายแค่ค่าน้ำมันไม่ได้ใช้อะไร ยุ้ยเสริมว่าให้เยอะเขาก็ไม่เอา เผยถึงความขาดกันไม่ได้